Ba-dum-bum. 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 Easy as pie. Lemon, apple, or cherry. Loving you is so very sweet, sweet, sweet. How can it be such a piece of cake? And your smile is the icing. Loving you is a party. It's sweet, sweet, sweet. How can it be?
วันนี้เราจะมาตอนแรกว่าเดี๋ยวว่าจะมาซ่อมคอมพิวเตอร์ที่ร้าน Apple นี่นะคะ แต่ว่าลืมเอาคอมมา เดี๋ยวแม่จะไปซื้อ La Mer ครีมก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปทานอาหารนะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้บ่าย 3คนก็เยอะอยู่ แต่ห้างก็จะเริ่มปิดแล้วนะคะ เราต้องรีบ Say hello เรียเพิ่งตื่นนะคะ นี่นะคะ เราเข้าไปห้างนี้ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นที่ขายเครื่องสำอางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนั้นนะคะที่แม่ถ่ายเขาบอกว่าไม่ให้ถ่าย <laughs> ก็เลยรีบวางกล้องนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาซื้อ eye cream นะคะ แล้วก็ครีมกันแดดนะ มาดูราคาเหมือนที่ไทยไหมเห็นพี่เลถือให้ พี่เลบอกว่าอยากถือ ไม่รู้ว่าราคาจะเท่าเท่าไทยไหมนะคะ เดี๋ยวให้ดูราคา ราคานี้นะคะ ก็ 343 นะคะคูณ45 ก็จะมี eye cream sun cream นะคะ แล้วก็ cleansing flake นะคะคูณ45 บาทนะเอาพี่เดเอาทิ้งละ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะคะ วันนี้ไปร้านซูชิอีกนะคะ เด็กๆ want ซูชิอีกละ เดี๋ยวเราเข้าร้านนี้นะคะ Stick Sushi Hello Brian they here? Oh, over there. I saw my husband. Yeah, thank you. นี่เราก็อยู่ร้านนะคะ ยังไม่ได้สั่ง ร้านญี่ปุ่น แม่ได้ครีมมา ดีใจ เขามีของแถมให้ด้วยนะคะ มีของแถมให้ด้วย มาสามอย่าง แต่ชอบตรงของแถม โอ้ ของแถม ได้ที่ทามือนะคะ hand cream แล้วก็ cleansing foam ได้โฟมนะคะ ได้ treatment lotion ได้ concentrate นะคะไอเซรั่ม แล้วก็ได้ครีมนะคะ ตัวครีมแบบกระปุก moisturizing แล้วก็มี cleansing lotion ไอที่เวลาเราแต่งหน้าเราล้างหน้านะคะ ก่อนล้างหน้า อันนี้เป็น sun cream แล้วก็จะมี concentrate นะคะ อันนี้เป็นครีมทาตานะคะ ใต้ดวงตา ตาเหี่ยว ประมาณนี้ อันนี้มาแล้วนะคะ แอดดัมมามิของโปรดเด็กๆ ถั่วแระญี่ปุ่น น่าจะมันๆนะ โอ้ <laughs> You can help them. You know how to do? เอ้ชอบระบายสี ชอบ rainbow ชอบรุ้งมาก ระบายอะไรก็มีแต่รุ้ง Roland, what your food taste? อันนี้มาแล้วนะคะ ของพี่โร Your chicken stick and rice. Your spoon, small spoon. Ask for small spoon. <laughs> Very hot here, put down. อันนี้มิโซะซุปนะคะ
Booba, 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 booba.
Like good Roland.
Booba, booba.
อันนี้มีแซลมอนนะคะ How about your soup?
Happy, happy birthday.
Good soup. Hold tight, one left hand hold, yeah, like that. Easy because they're so hot.
Hold on to hope, don't let go. Don't give up, there's rest for your weary soul. And time to heal, yeah.
อันนี้อะโวคาโดนะคะ
Fight
อะโวคาโด roll
what you're told.
อะไรอะโวคาโด
Hold on
Use your hand, baby. That enough.
scars
Give me 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
<laughs> Because he's Japanese. He from Japanese.
Hey, give me some more.
You finish, you can grab more, guys. That enough, right? อันนี้ California roll นะคะของแม่จ๋า
All your burdens, yeah. And I said, ooh, my words are few, but I love you. Those words, please hear them, yeah. I can't begin.
หลังจากนี้นะคะ เราจะไปเก็บไข่นะ พอดีย่าเขาส่งไข่มาให้จากอเมริกา ส่งย้อนหลังมา ไข่วันอีสเตอร์ พี่ Ryker เลยงง อีสเตอร์มันผ่านมาแล้ว จะเก็บอะไรอีก แต่พ่อก็ไม่อยากบอกความจริงว่าอีสเตอร์เป็นคนทำวันนี้นะคะ ยอดที่เราวัน 197.10 คูณ 45 บาทนะคะ โอ้มี service charge ด้วย 21 ปอนด์ค่าบริการ 21.90 ร้านญี่ปุ่นที่นี่แพงนะคะ 197 คูณ 45 ค่ะ ก็ประมาณ 9,000 เนาะหรือเปล่าประมาณนั้นค่ะ ร้านนี้นะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ คนก็เยอะอยู่ ไม่มีใครใส่หน้ากากนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะ แล้วก็จะไปเก็บไข่นะ ไข่ที่ย่าส่งมาให้ ย่าแกก็จะใส่เงินมาเยอะเลยนะคะ แต่ว่าพี่ Ryker แกเริ่มโตแล้วเขาก็สงสัยว่าไข่มันเก็บไข่มันผ่านไปแล้วนี่ แต่ดีวันที่ 17ทำไมมีอีก เพราะว่าเด็กๆที่นี่จะเข้าใจว่าไข่ที่ได้เก็บน่ะมาจากกระต่ายนะคะ พ่อก็บอกว่ากระต่ายจากอเมริกาส่งมาของย่านะก็จอดจักรยาน นี่เป็นพวกนักศึกษานะคะเขาล็อกด้วยนะ อันนี้เป็นรถเช่ารถไฟฟ้าก็ปิดแล้วนะคะ มีตลาดด้วยนะตลาดเหมือนตลาดนัด มีทุกวันเสาร์ Are you sure you want ice cream? You already have chocolate. Maybe only one break and don't like. อันนี้ร้านไอศครีม Only Ryker, only Ryker, because Raygen don't like. Last time Roland don't like either. อันนั้นนะคะจะเป็น
Hey, Mommy, I want strawberry.
เหมือนโบสถ์เหมือนเดิม แล้วก็ตลาด
Hey, Mommy, how about one banana?
ปิดหมด มันนั่นล่ะ You sure you want that?
Never ever thought I'd see. Then I saw
พ่อซื้ออันเดียวนะคะ แย่งกันกินทีเนี้ย What about Rosabelle? What about my baby?
But it's impossible to hide. Oh, we can go
Not sweet. ไม่หวานเลยค่ะ
Cream and strawberry.
เหมือนไอศครีมแท้ๆ ไม่ค่อยหวาน พี่โรแลนด์ไม่ค่อยชอบไอศครีม โรแลนด์ let's go.
Love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always you. Love it how you love me electric, electric. I
เดี๋ยวเราจะไปหา park นะคะ สนามที่จะวางไข่ <laughs> แวะดูรถนะคะ ถ้ามีน้องใหม่ก็จะที่นั่งไม่พอต้องซื้อ7ที่นั่งนะคะ เพราะเด็กๆต้องนั่ง car seat ทุกคน What you want to buy now? พี่เรว่าซื้อวันนี้เลยได้ไหม รถใหม่นะเนี่ยเขาจอดไว้ข้างนอกหมดเลย เดี๋ยวเราจะมองหารถที่แบบนั่งได้เยอะๆ อาจจะเป็นรถตู้ไปเลย เป็นเลื่อนสไลด์ข้างๆ Like the down like that, like 40
107.
อ๋อเหรอแสนกว่าปอนด์นะคะ คูณ 45มือหนึ่งอะเนี่ยแต่
Brand new, so you gotta watch out. That one's brand new.
คันนี้น่าจะได้7ที่นั่งประมาณ
You could buy that one.
50,000 Oh, this one 53 สิ
The
Seeing colors
53,000 Daddy บอก53,000คูณ45 อันนี้คือศูนย์ใหม่ไอ้รถใหม่นะคะ จอด ตากแดดตากฝน ตากหิมะอยู่เนี่ย ที่นี่เลขทะเบียนไม่เปลี่ยนนะคะ ซื้อคันไหนก็เลขนั้นตลอดเลย เปลี่ยนมือก็ไม่เปลี่ยนทะเบียน กำลังจะออกไปนะคะ ดูผลงานเกือบขึ้นมอเตอร์เวย์แล้ว รถยางรั่ว รั่วมารั่วตรงปั๊มพอดี Daddy ก็จะเปลี่ยนขนของลง
Worth falling
ล้อรถสำรอง Look at Daddy, what do
Oh, and with open arms I'll carry
Go over there, go in front there, in front Daddy. We go after the car done. Walk over there.
We're going to eat now?
Come rain or shine, I'll cover you up and calm the skies. As long as you are mine, I'll be there when you need me. You can count on it every time. It won't always be easy, but just as sure as the sun will rise, I'll be there when you need me. With every tear that falls from your eyes, oh, you have me completely. I'll be there when you need me. Trust, it builds a home, and ours is a sacred place where we both belong.
Go check in the trunk. Go check in the trunk ลูก
That's our old tire.
That's our new
Oh, how many you have here?
This is our old tire.
Oh, oh, they're only big.
Big!
So big. Did you know that you have the tire under the trunk?
I didn't know you have this in the trunk.
<laughs> พี่ไรเกอร์ว่าไม่รู้เลยว่า
That looks to see
ตอนนี้จะจักรยานไปไหนละ ตอนนี้นะคะ พ่อก็เอาไข่ไปซ่อนอยู่นะ หลังบ้าน แม่พาเด็กๆมา
You bring out the best in me.
ล่อออกมาข้างหน้า บ้าน โอเค who the winner?
By your side, I'll forever be.
Get it red. Come on. Come here, guys.
With a great big smile as big
Hold on, they're not count yet.
as the big blue ocean tide.
<laughs> Okay, go, go, go and come back.
La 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 la.
Okay, turn around.
If
Wait, Roland.
you call, I'll be right up.
Okay, ready?
If you fall, I'll pick you up.
Roland, Reagan, be careful. Watch the car first. วันนี้เดี๋ยวเอาไข่ไปซ่อนอยู่ไข่คุณย่าส่งมาจากต่างประเทศ โอเค go pick up yeah. Yeah. You got an egg?
Oh, it's right there.
Roland, find the eggs. Go get the basket, Ray. Go get the basket, Ray. Go get the basket for baby. Go get the basket.
I got the egg.
Good job. Go find it. Over there, Ryker. Over there, over there.
I got that long
Regan, over there, baby. They have candy too, Ray. Ray, candy, candy. Candy there, candy there, big candy there.
I can't get it.
It's okay. Ryker, candy too. Candy over there.
Candy! I got the candy first. Ooh.
Regan, crayon there. Regan, that's it, crayon there. Regan.
My crayon.
That's all I have. How many you have?
Where?
Wait, I can find one more.
The crayon there in.
You can't look.
Here more crayon here.
Crayons!
I got one.
No, I got one.
I got.
Okay, go open them. Go in the trampoline, Roland, and open. Go, Roland. And help Roland open, Ryker.
Let me chocolate.
Can you help Roland open, please? Ryker, help Roland open, please. What they got? ช่วยน้องเปิดหน่อยครับ Can you say thank you, Bunny?
Thank you, Bunny.
Ryker, thank you, Bunny.
Thank you, Bunny.
Thank you, Bunny. Look,
Oh,
you have to put, go get your monkey bank, right? To put in there. แล้วกระปุกออมสินมาครับพี่ไรเกอร์ There's a monkey bank. Daddy, grab monkey bank, please.
No, piggy bank.
Okay, go get them then. Piggy bank, where's that? ไปเอากระปุกออมสินมาใส่ครับ มีเงินเยอะเลยเนี่ย เงินดอลลาร์เนี่ย You got it. โอ้ Okay, I put all the money in there. Put the coin in here. Eh? Where you monkey bank where? หยอดกระปุกครับ
Michael, here's mine. Mine. My turn the My jackpot.
This is my job.
Oh, you want to put in your Paw Patrol, right? I put together. Yeah, we put together. ใส่ด้วยกันก็ได้ครับ โอ้ how many do you count? นับไหมเท่าไหร่ครับ อันนี้คุณย่าส่งมาให้หมดเลย แพ็คมาให้ด้วย อันนี้คุณย่าส่งมาให้หมดเลย แพ็คมาให้ด้วย
No,
โอ้ you rich man now. Right girl, did you say thank you to Bunny หรอ
Thank you, Bunny, too.
Say bye bye.
Bye.
โอเคนะคะก็ได้กิน candy พี่เลให้อันหนึ่งนี่นะคะก็เป็นความสุขของ 3R นะคะ แล้วก็น้อง 4R ยังไงนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง 4R Travel ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ อันนี้ส่วนหลังบ้าน <laughs> รกๆหน่อย บ๊ายบาย
Bye bye, Easter.
บ๊ายบาย Easter. See you next year.
Chocolate bunny.
Oh, that's so big, that one.
No, mine.
What about we open tomorrow? That's one because it's so big, cannot eat all. Eat the small one. Okay. เปิดพรุ่งนี้ครับ มันใหญ่มากเลยอันนั้น
6, 7,
ได้เยอะเลยนะครับ
8, 9, 10, 11, 12, 13,
ย่าส่งมาช้า ก็เลยได้เก็บช้า Say thank you Popo Nana Regan.
Thank you, Popo Nana.
ขอบคุณครับคุณปู่คุณย่าส่งมาให้จากอเมริกาเยอะเลย ไม่ได้ชอบระบายสี นี่ของพี่โล นี่ Baby Shark คนละอัน Paw Patrol เป็นสมุดระบายภาพ Shark Baby Shark Paw Patrol Paw Patrol พี่ไรเกอร์กำลังสนุกกับการนับเงินบอกได้ 70 เหรียญ 17 17 ไรเกอร์ได้ 70 เหรียญ Okay, put all the money in there. Put the coin in here, eh? Where you monkey bank เลยเอาหยอดกระปุกครับ
Ryker, he's mine. You forgot mine. My turn the bus stop. My turn forgot my jackpot.
Oh, you want to put in your Paw Patrol, right?
Yeah.
I put together. Yeah, we put together. ใส่ด้วยกันก็ได้ครับ โอ้ how many do you count?
One.
นับไหมเท่าไหร่ครับ อันนี้คุณย่าส่งมาให้หมดเลยแพ็คมาให้ด้วย
No, Mine.
No, I'm.
โอ้ you rich man now.
Yeah, I am. Because I'm a business.